สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา Artist Focus
ผมเต้ยมือกลองครับ
ผมต๋องเล่นกีตาร์ครับ
ผมฟางร้องนำครับ
นัทเล่นเบสครับ
ผมนัทมือกีตาร์ครับ แต่เพื่อนชอบเรียกจืนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องซ้อม 88boymusic ครับผม ครับ พวกเราก็เป็นหนึ่งในวงที่จะได้ขึ้นเล่นงานเทศกาลดนตรีโคตรอินดี้ครั้งที่ 7 ในปีนี้ด้วยนะครับ
ครับ เล่นวันเสาร์ที่ 15 ตุลาครับ
สถานที่จัดก็สนามม้านางเลิ้งนะครับ
ราคาบัตรนะครับ149 บาทครับผม
พวกเราก็เล่นเวทียังสเตจนะครับเวทีที่1นะครับ
พวกเราเล่นวงที่ 5 นะครับ ในตารางเวลาประมาณบ่าย 2:40 นะฮะ แต่คืออยากให้ทุกคนมาก่อนหน้านั้นประมาณเที่ยงๆเพราะงานมันเริ่มเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยครับ จะมีวงเจ๋งๆมากมายมาในงาน
ทุกแนวครับผม
แล้วก็ขอฝากเรื่องเพลงเนี่ยนะฮะ คือจะมีแผ่นเพลงพวกเราและเสื้อวงขายอยู่ที่ชั้นหนึ่งของงานครับ จะมีหลายๆวงขายกัน มีงาน handmade ที่นั่น ก็ใครสนใจวงเราก็ไปดูกันได้ครับ ไปดูเสื้อชอบเสื้อก็ซื้อเสื้อ หรือชอบเพลงเราก็ซื้อเพลงเราก็ได้นะฮะ หรือใครใส่เสื้อวงเรามา เราจะให้อะไรนะเพื่อน
ให้แผ่นเพลงของเรา
ครับ เราจะมีแผ่นเพลงฮะ ให้ฟรี1แผ่น ถ้าใส่เสื้อวงเรามา ครับผม
ฝากแฟนเพจของพวกเราด้วยครับ facebook.com/artistfocusband ครับ
ก็มีอะไรก็เข้าไปคุยกับพวกเราในนั้นได้ หรืออยากให้เราทำอะไรหรือยังไงก็ลองมาติชมกันได้ดูนะฮะ
ยังไงก็เจอกันนะฮะ 15 ตุลาที่งานโคอินดี้ครับ ตอนเปียกไม่กลัว
ตอนเปียกไม่กลัว
กลัวไม่เปียกเพราะเราแข็งแรง
กลัวไม่เปียก แข็งแรง
มีธงบนเรือไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ คาลิปโซเทพธิดาแห่งท้องทะเล